อิจฉาขี้ตาเธอจังอะทำไมอะ ได้อยู่ในสายตาเธอตลอด ว้ายฮ่าฮ่าย อิจฉาขี้มูกเธอจังอะทำไมอะได้อยู่ในลมหายใจเธอตลอด ว้าฮ่าฮ่าย อิจฉาฉี่เธอจังอะทำไมอะได้อยู่ในเฮียอะไรไอสัตว์เอ้ยมึงหุบปาก เย็นนี้กินอะไรดีครับ อะไรก็ได้ฮะ อะไรก็ได้พ่อมึงไอสัตว์เอ้ย โตมาขนาดนี้แล้ว ถามว่าชีวิตเป็นยังไงเหรอ <laughs> ว่างเปล่า ไม่ว่างนะจะไปส่งรถ ขนาดแท็กซี่ยังไม่ว่างเลย แล้วชีวิตกูไอสัตว์เอ้ย วังนี้มีน้ำพริกด้วยนะ โอเคครับแบบผมรอได้ครับ20 ปีผ่านไป ปะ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  โอ้รอนานจัง100 ปีผ่านไป นี่คือสิ่งที่เรียกว่าตำนาน ชานมแก้วหนึ่งครับแปะมุหรือเปล่า ไม่มุเว้ยกูพูดจริงเยอะแมงโมโหไม่แดกแมงอะอีสัตว์เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่เรา มีสัมผัสที่หก ซื้อใหม่ไหมแม่น้องเบา เครียดปัญหาเยอะแยะเหนื่อยฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวมันจะผ่านไป เดี๋ยวมันจะผ่านไป มันครับมันครับ2 ลูก 10 บาทครับ2 ลูก 10 บาท มันจริงๆด้วยอีดอ